นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบนิรนัย เรื่อง ตัดกรวยเป็นวงกลมสู่สังคมออนไลน์ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ 1. บอกนิยามของวงกลมได้ 2. บอกความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 00 ได้ 3. บอกความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด h, k ได้ วันนี้เราจะเรียนภาคตัดกรวยกัน นักเรียนคงเคยเห็นกรวยแล้ว กรวยมีลักษณะรูปทรงแบบนี้ ถ้าเราตัดกรวยด้วยระนาบที่แตกต่างกัน เราจะได้เส้นโค้งของผิวกรวยที่ต่างกันด้วยนะ ดูรูปประกอบนะคะ สำหรับภาคตัดกรวย เรื่องแรกที่เราจะเรียนคือเรื่องวงกลม วงกลมคือเส้นโค้งที่เกิดจากการตัดพื้นผิวกรวยด้วยระนาบแบน สำหรับนิยามของวงกลม วงกลมคือเซตของจุดทั้งหมดบนระนาบที่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะคงตัว จุดคงที่จุดนั้นเราเรียกจุดศูนย์กลางของวงกลม และระยะคงตัวนั้นเราเรียกว่ารัศมีของวงกลม วงกลมมี2รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 00 รูปแบบที่2ก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด h, k มาดูรูปแบบแรกกัน คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 00 สมการของวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง เมื่อ r คือรัศมีของวงกลม ตัวอย่างเช่น วงกลมวงนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 00 มีรัศมียาวเท่ากับ 7 หน่วย เขียนสมการของวงกลมจะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 7กำลังสอง หรือเขียนในรูปทั่วไปก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 49 เท่ากับ 0 แล้วเราก็มาเขียนความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลม ได้เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x บวกกำลังสองบวก y กำลังสองลบ 49 เท่ากับ 0 ต่อไปรูปแบบที่ 2 สมการของวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด h, k สมการวงกลมคือในวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกในวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง หรือเขียนในรูปแบบทั่วไปจะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 หาจุดศูนย์กลางได้จาก ในวงเล็บ ลบ a ส่วน2คอมมาลบ b ส่วน2และหารัศมีได้จาก1ส่วน2คูณรากที่2ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 4c ตัวอย่างเช่นวงกลมวงนี้ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด2 3และมีรัศมียาวเท่ากับ7หน่วยเขียนสมการวงกลมวงนี้ได้เป็น ในวงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองบวกในวงเล็บ y ลบ3ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ7กำลังสอง สามารถเขียนสมการวงกลมวงนี้ในรูปทั่วไปได้เป็น ในวงเล็บ x กำลังสองลบ 4x บวก4บวกกับในวงเล็บ y กำลังสองลบ 6y บวก9เท่ากับ49 x กำลังสองลบ 4x บวก4ได้มาจากไหนได้มาจากการนำเอา x ลบ2ยกกำลังสองหรือเอา x ลบ2คูณกัน2ครั้งหรือที่เราเรียกกันว่ากำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะในทำนองเดียวกัน y กำลังสองลบ 6y บวก9ก็คือการนำเอา y ลบ3คูณกัน2ครั้ง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ตัวไหนที่สามารถบวกลบกันได้ก็เอามาบวกลบกัน นะคะแล้วมาเรียงพจน์ใหม่จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 4x ลบ 6y ลบ36เท่ากับ0ดังนั้นนะคะเขียนความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลม ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด2 3และมีรัศมียาวเท่ากับ7คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 4x ลบ 6y ลบ36เท่ากับ0รูปแบบนี้เป็นความสัมพันธ์ของวงกลม เราไปดูตัวอย่างกันเขาบอกให้หาความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด1 ลบ 3และมีรัศมียาวเท่ากับ5หน่วย สมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด h, k และรัศมียาว r หน่วยคือในวงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวกในวงเล็บ y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสอง โจทย์กำหนดให้ h มาเท่ากับ 1 k มาเท่ากับลบ3และ r มาเท่ากับ 5 ดังนั้นสมการวงกลมวงนี้เขียนได้เป็นในวงเล็บ x ลบ1กำลังสองบวกในวงเล็บ y บวก3กำลังสองเท่ากับ 5กำลังสอง จากนั้นทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ จะได้เป็น x กำลังสองลบ 2x บวก1บวก y กำลังสองบวก 6y บวก 9 เท่ากับ 25 แล้วจัดรูปใหม่จะได้เป็น x กำลังสองลบ 2x บวก1บวก y กำลังสองบวก 6y บวก9ลบ 25 เท่ากับ 0 จำนวนใดที่สามารถบวกลบกันได้ก็นำมาบวกลบกันให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจัดเรียงพจน์ให้เรียบร้อยก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2x บวก 6y ลบ 15 เท่ากับ 0 ดังนั้นความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 1 ลบ 3 และมีรัศมียาวเท่ากับ 5 หน่วยก็คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2x บวก 6y ลบ 15 เท่ากับ 0 จะได้กราฟแบบนี้นะคะ สำหรับการจัดการเรียนรู้แบบนิรนัย เรื่องตัดกรวยเป็นวงกลมสู่สังคมออนไลน์ ก็คงจบเพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏหน้าจอ เพื่อเข้ามาพูดคุยและสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ